วันที่ สาม พฤศจิกายน โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรเพื่อการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการ กิจกรรมที่ หนึ่ง อบรมเชิงปฏิบัติการหัวข้อการจัดทำเอกสารเพื่อขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ และแนวทางการพิจารณาการกลั่นกรองผลงานทางวิชาการให้เป็นไปตามจริยธรรมและจรรยาบรรณทางวิชาการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและเตรียมความพร้อมให้กับคณาจารย์ในการขอตำแหน่งทางวิชาการที่สูงขึ้น โดยได้รับเกียรติจากคณะวิทยากรประกอบด้วย นายรุจิภาสโพบุกดี นางสาวจิรพันธ์นวมโคกสูง และนางสาวรัตนาลักษณะจันทร์ ร่วมถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ณ ห้องประชุมสำนักงานคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ชั้น สาม อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา วันที่ สี่ พฤศจิกายน โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรเพื่อการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการ กิจกรรมที่ สอง อบรมเชิงปฏิบัติการหัวข้อแนวปฏิบัติด้านความรับผิดชอบต่อสังคม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาการ และการจัดทำเอกสารเพื่อขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิรัชชินพลอย คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและคณาจารย์จากทุกสาขาวิชา เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ และได้รับเกียรติจากคณะวิทยากรประกอบด้วย ศาสตราจารย์ดรละอศรีสนอเมือง ประธานคณะกรรมการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการ นายรุจิภาสโพบุกดี นิติกรชำนาญการ หัวหน้าสำนักงานกฎหมาย นางสาวจิรพันธ์นวมโคกสูง บุคลากรชำนาญการ หัวหน้างานกำหนดตำแหน่งและแต่งตั้งบุคลากร และนางสาวรัตนาลักษณะจันทร์ บุคลากรชำนาญการ ร่วมถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์อย่างละเอียดให้แก่ผู้เข้าร่วมการอบรมณห้องประชุมนราธิเบศร อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลปัณณรสมวาน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ห้องประชุมนราธิเบศร อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย โดยในพิธีประกอบด้วยการถวายภัตตาหารและผ้าบังสุกุลแด่พระสงฆ์ พิธีถวายความอาลัย และร่วมยืนสงบนิ่งเป็นเวลา หกสิบ วินาที ตัวแทนนักศึกษาอ่านกลอนถวายอาลัย และผู้ร่วมพิธีร่วมกันร้องเพลง ส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ พิธีจุดเทียนถวายอาลัย และลงนามถวายอาลัย และการแสดงรำถวายความอาลัยในบทเพลง คู่บุญแห่งแผ่นดินไทย วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้บริหารและนักศึกษาครั้งที่หนึ่ง กลุ่มนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ เพื่อเปิดเวทีให้ผู้บริหารได้รับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และข้อซักถามจากนักศึกษา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาระบบการเรียนการสอน และบริการต่างๆของคณะให้ตอบโจทย์ความต้องการของนักศึกษา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิรัชชินพลอย คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพูดคุยอย่างเป็นกันเอง ณ ห้องประชุมสำนักงานคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมชั้น สาม อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ร่วมลงนามในบันทึกความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษาระดับอาชีวศึกษาในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ประกอบด้วยวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการขอนแก่น วิทยาลัยเทคโนโลยีคุวานันท์และวิทยาลัยเทคโนโลยีขอนแก่น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการฝึกประสบการณ์วิชาชีพให้แก่นักศึกษาครุศาสตร์อุตสาหกรรม ผ่านเครือข่ายสนามฝึกปฏิบัติการสอนที่นักศึกษา จะได้รับประสบการณ์ตรงในการจัดการเรียนการสอน และเข้าใจพฤติกรรมผู้เรียนผ่านสถานการณ์จริงมากยิ่งขึ้น วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ร่วมพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเนื่องในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ร่วมพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระสำคัญครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของวันคล้ายวันสวรรคต เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ รวมถึงการที่พระองค์ทรงก่อตั้งกิจการลูกเสือ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการปลูกฝังคุณธรรม ความมีระเบียบวินัย และความรักชาติให้แก่เยาวชนไทย โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาลูกเสือวิสามัญคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เป็นตัวแทนเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ณค่ายลูกเสือจังหวัดขอนแก่น